สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยหนูดูแลของใช้กันเหมือนเดิมนะคะ จากในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ คุณครูได้สอนเด็กๆไปในเรื่องของการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนดินสอสี สมุดหนังสือนะคะ หรือการดูแลกระเป๋านักเรียนนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าหนัง กระเป๋าผ้าใช่ไหมคะ เรามีการดูแลรักษาอย่างไร ทำความสะอาดอย่างไร เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนกันนะคะ ในเนื้อหาการดูแลรองเท้านักเรียนนั่นเองนะคะอ่ามาดูกันเลยนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่หนึ่งรองเท้าก็คือรองเท้าหนังนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ปัดฝุ่นออกจากรองเท้าอ่าเวลาเราใช้รองเท้าเนี่ยเดินไปในที่ต่างๆเนี่ยอาจจะมีพวกเศษฝุ่นเศษดินนะคะ ติดรองเท้าก่อนที่เราจะทำความสะอาดเราก็จะปัดฝุ่นออกก่อนนะคะ สองก็คือผึ่งลมให้เหงื่อในรองเท้าเนี่ยแห้งนะคะ อันดับที่สามอ่ะขั้นตอนที่สามนะคะก็คือขัดรองเท้าด้วยแปรงและยาขัดรองเท้าแล้ววางไว้สักครู่นะคะ ขั้นตอนที่สี่ขัดรองเท้าให้ขึ้นเงาด้วยผ้าแห้งนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำรองเท้านะคะไปเก็บเข้าที่ รองเท้าหนังเนี่ยจะเป็นรองเท้าของนักเรียนหญิงนะคะ นักเรียนก็จะมีวิธีในการดูแลรักษาแบบนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการดูแลรองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าผ้าใบก็จะได้แก่รองเท้านักเรียนชายนะคะ หรือว่ารองเท้าพละของเรานั่นเองนะคะอ่ามาดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะรองเท้าผ้าใบเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่มีเชือกผูกนะคะ เพราะนั้นอันดับแรกก็คือเคาะฝุ่นนะคะ แล้วก็ถอดเชือกรองเท้าออกนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ แช่รองเท้าในน้ำสะอาดนะคะ เพื่อให้ฝุ่นหรือว่าคราบสกปรกเนี่ยละลายออกมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ แช่รองเท้าในน้ำผสมผงซักฟอกนะคะ แล้วใช้แปรงซักผ้าเนี่ยขัดนะคะ ทำความสะอาดออกนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ล้างรองเท้าเมื่อเราขัดเอาสิ่งสกปรกออกแล้วนะคะ เราก็จะล้างคราบฟองนะคะ คราบสกปรกต่างๆนะคะ ให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดนั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้าเราก็จะเป็นไงคะ ตากรองเท้าให้แห้งนะคะ ในแดดที่ค่อนข้างจะจัดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่หกก็คือร้อยเชือกรองเท้าเนี่ยเข้าที่เดิมนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่เพื่อให้รองเท้าเนี่ยพร้อมใช้งานอยู่เสมอนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ลักษณะของใช้ที่ได้รับการดูแลรักษานะคะ ก็จะมีสภาพดีเสมอนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะ น่าหยิบมาใช้เพราะว่ามันเป็นยังไงคะ มันสะอาดพร้อมที่จะใช้งานนะคะ อ่า ต่อไปไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ อ่า ประโยชน์จากการดูแลของใช้นะคะ ก็เป็นการฝึกทักษะการทำงานให้เรานะคะ รู้จักที่จะวางแผนการทำงาน ทำอะไรก่อนหลังนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เนื่องจากสิ่งของเครื่องใช้ของเราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ ไม่ต้องซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ดูแลของใช้ได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ แล้วก็ประโยชน์อันสุดท้ายเลยก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆเมื่อทราบวิธีการดูแลแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้ในการดูแลรักษารองเท้านักเรียนของเราถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้ใช้รองเท้านักเรียน ไม่ได้ใส่รองเท้านักเรียนมาโรงเรียน แต่เด็กๆก็ควรที่จะดูแลรักษาเพื่อที่จะให้พร้อมใช้งานได้เสมอนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ในเนื้อหาชั่วโมงหน้าจะมีอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนกัน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมทำงานแบบฝึกหัดที่คุณครูจะมอบให้นะคะ เป็นใบงานท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะแนบไว้ให้เด็กๆนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ